ถ้าเราไปโรงเรียน พักเที่ยงเราชอบโรงอาหารอยู่แล้วเพราะว่าได้กินข้าว แต่ผมได้ยินมาว่าในทัศนะหรือวิถีชีวิตของ คนไทยนะครับ มีอยู่สามโรง ที่เราไม่อยากไปเลย หนึ่งละ คือโรงศาล ไม่มีใครอยากไปขึ้นศาลเป็นคดีความหรอกนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าอีกไม่นานผมอาจจะมีแววจะต้องไปขึ้นโรงศาลอยู่เหมือนกัน โรงที่สอง คือโรงพัก ก็คือสถานีตำรวจนะครับ ก็ไม่มีใครอยากขึ้นโรงพักอีกนะแต่เมื่อเช้าตอนผมอยู่พัทยาต้องไปอาศัย ปัสสาวะที่โรงพักของสถานีตำรวจภูธรพัทยาก็ขอขอบคุณการบริการประชาชนมาณที่นี้ด้วย หนึ่งละโรงศาลไม่อยากขึ้นสองละโรงพักไม่อยากไป โรงสุดท้ายโรงที่สามคือโรงพยาบาล ผมนี่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็เพิ่งไปโรงพยาบาลที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาไปตรวจสุขภาพเพราะว่าผมเนี่ยใช้บัตรทองและผมเป็นคนอยุธยาบัตรทองสามสิบบาทรักษาทุกโรคผมก็ต้องไปที่โรงพยาบาลที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งได้รับการดูแลอะไรทุกอย่าง ถึงแม้ว่าคนจะเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำตามขั้นตอนไปต่อคิวอะไรไป ก็ ชีวิตก็ผ่านพ้นไปได้นะครับและที่มันพิเศษสุดผมเราชอบคุยไปทั่วโลกเลยว่า เรื่องการดูแลสุขภาพของคนไทยเนี่ยนะ โรงพยาบาลเมืองไทยอันดับหนึ่งในโลกเราสามารถเข้าถึงโรงพยาบาลได้ลองไปถามคนที่เขาอยู่ยุโรปอยู่อเมริกาดูสิครับว่าเจ็บป่วยนี่เข้าโรงพยาบาลเป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นใครอย่ามาตำหนิติเตียนนะว่าการสาธารณสุขของไทยอย่างโน้นอย่างนี้ขอบอก ประสบการณ์ชีวิตผมนะครับพบว่าโรงพยาบาลของรัฐบาลในเมืองไทยนั้นจริงคนเยอะคิวยาวรอนานแต่ถึงที่สุดแล้วของเราดีที่สุดเพราะว่า สามสิบบาทเพราะว่ามันฟรี เพราะฉะนั้น ทางที่ดีก็ นะในสามโรงนะครับ อย่าไปมีเรื่องจะได้ไม่ต้องขึ้นโรงศาลอย่าไปมีปัญหาจะได้ไม่ต้องขึ้นโรงพักยกเว้นไปเข้าห้องน้ำและสุดท้ายดูแลสุขภาพดีๆแต่ให้ดูแลดีแค่ไหนถึงที่สุดเกิดแก่เจ็บตายเราก็ ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องเข้าโรงพยาบาล แต่หลังจากเข้าโรงพยาบาลแล้วท้ายที่สุดของชีวิตเราเราจะไปลงเอยที่ไหน อย่างผมเป็นมุสลิมเมื่อผมตาย ก็ลงเอยด้วยการเอาไปฝังของผมนี่ก็ไปฝังนู่นสุเหร่าดารุสซุนนะอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา พ่อแม่พี่น้องผมทอดร่างโครงกระดูกอยู่ใต้ดินที่นั่นเท่านั้นแหละ แต่สำหรับชาวพุทธผมมีเพื่อนพรรคพวกหลายคนที่ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเสียชีวิตเมื่อตายลงก็ผ่านการฌาปนกิจเผาศพเมื่อเผาเสร็จปั๊บมันก็จะมีเถ้าถ่านเหลืออยู่ที่เราเรียกว่า เรียกว่าอังคาร เดี๋ยวนี้มีประเพณีลอยอังคารที่นิยมมาที่พื้นที่ข้างหลังผมนี่มากเลยครับนี่คือท้องทะเลสัตหีบนะครับ เราจะเห็นเรือ นานๆทีก็จะมีเรือเนี่ยเห็นลอยอยู่ลำหนึ่งตรงนู้นครับ นั่นคือเรือที่ พ่อแม่พี่น้องเอาอังคารของคนรักผู้จากไปมาลอยกลางท้องทะเลสัตหีบที่นี่นะครับ แม้ว่าท้องทะเลจะสี โอ้ยสีอย่างกระเทอคอยนะครับสีงามประทับใจอย่างยิ่ง แต่แต่คิดกันแบบ คิดแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะก็ดีเหมือนกันนะบั้นปลายของชีวิตได้มาทอดเถ้าถ่านตัวเองอยู่ท่ามกลางท้องทะเลที่สวยงามแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงคือเราก็ไม่รู้หรอกครับตายปั๊บจะเป็นยังไงบางคนเชื่อว่าตายปั๊บไปเกิดใหม่เลย บางหลักศาสนาตายปั๊บก็จะมีมิติใหม่ให้อยู่ ขึ้นอยู่กับความเชื่อขึ้นอยู่กับหลักศาสนาขึ้นอยู่กับศรัทธาของแต่ละคนแต่ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นี้นะครับ การได้ทอดสายตาไปกลางท้องทะเลเราเห็นคนเขา มาลอยอังคารกัน มันก็เป็นการให้ ให้กำลังใจ ให้แง่คิด ให้แนวคิดกับชีวิตของเราว่าตลอดเวลาที่มีชีวิตอยู่นั้น เราน่าจะ วางตัว ใช้ชีวิตให้เหมาะสมสมดุล เพราะท้ายที่สุด ก็กลางทะเลนี่แหละครับ จากท้องทะเลสัตหีบครับ